มาถ่ายตรงนี้ ถ่ายยัง ขึ้นยัง สวัสดีจ้าพี่น้องเดี๋ยวเพาะถั่วงอกให้ดูเด้อในวิธีเพาะถั่วงอกเอากระดาษทิชชู่สักสองแผ่นเดี๋ยวมาจุ่มน้ำซะก่อนอันถั่วเนี่ยก็แช่ไว้แต่เมื่อคืนแล้วรีบ พี่สาวมารับเหรอเนี่ยรีบแช่ไว้จะคืนนึงนั่นแหละเนี่ยมันจะแยะแล้วก็มาเพาะ เอาไอ้กระดาษจุ่มน้ำ จุ่มน้ำสักสองชั้น นี่ทำเอวิธีทำแบบมัน วิธีกระทันหัน จักสองชั้นก็พอเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาอันนี้อีก มีอีกชั้นหนึ่งเพราะว่ารีบด่าพี่น้องเอ้ย
อืม นี่เด้อแฟนคลับตัวจริง
<laughs>
แฟนคลับตัวจริงได้มาใกล้ชิดบ่ใครได้ใกล้ชิดปานนี้ ผมก็สวย โอ้จ้ะ
วิธีเพาะก็ไม่ยากดอกพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเองก็เพาะเอหารายได้ได้เด้นะขายเพาะขายได้ แล้วก็เอาเอเอาเอทิชชู่คลุมอีกจัก สองแผ่น เอาจุ่มน้ำเอาไอ้แช่น้ำเอาไอ้น้ำราดๆมัน แล้วก็เอาไปอัน ตั้งเอาไว้ในที่มันที่มันมืดมืดนะมาให้มันเจอแสงน่ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเนี่ยแหละทำแค่นี้แหละ แล้วก็จะเอาไปไว้ข้างในนี่ในห้องน้ำ
ตามไหมเนี่ย
นี่แหละจ้าแล้วก็เอามา เอามาไอ้ปิดไว้ ม้วนไว้นี่ มันจะได้มันจะได้ความมืดค่ะจ้าพี่น้องนะ
อุ่นบ่ไอเอาเอาอุ่นนี่
จ้ามันจะแบบมันจะมืดนะ
อืมจ้ะ
จ้าแค่นี้แหละจ้าพี่น้องบัดดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า ปิดปิดเลย